ที่ข้าสั่งพวกเจ้าเตรียมการบุกเมืองเมนเดล เป็นไปได้อย่างไรบ้างบอกข้ามาสิ ข้าจะยกทัพไปด้วยตัวเอง เผาให้ราบ นายท่านไม่ต้องกังวล ข้าได้นำทหารเตรียมการจะบุกแล้ว ภายในคืนนี้ เห็นทีว่า เมืองนี้ไม่ถึงครึ่งวันก็แตกไปแน่ แม้จะมีกำแพงที่หนาสูง แต่ประชากรน้อย ทหารก็น้อย แถมอยู่บนภูเขา การที่พวกมันจะยกกำลังเสริมมาช่วยเหลือนั้น ยากเย็นนะ เจ้าประมาทไปแล้ว พวกมันได้นำกำลังเสริมหนึ่งหมื่นมาสมทบเป็นสองหมื่น แถมยังมีแม่ทัพเก่งฉกาจสองคนนามว่าตงหลงและหลงซานมาช่วยทำศึก ทางที่ดีเราอย่าประมาทพวกมันดีกว่า ถึงแม้เราจะมีกำลังพลแปดหมื่น แต่ว่าถ้าเราชะล่าใจ โดยความฮึกเหิมของฝ่ายเราจะทำความชิบหายแก่พวกเราเอง
<laughs> ข้าไม่อยากมีจุดจบเหมือนเมืองกุนดิษและกุมมาเล ข้าไม่อยากมีจุดจบเหมือนเจ้าเมืองกุนดิษ พวกผู้กล้าแม่ทัพทั้งหลาย พวกท่านช่วยเหลือเมืองข้าและเมืองของข้าด้วย ข้าอยู่เมืองนี้มานาน
เฮ้ย เมืองเมนเดลแม้จะเป็นเมืองน้อย ประชากรก็น้อย แต่มีจุดที่ตั้งยุทธศาสตร์ที่ดี และเป็นเมืองที่มีการเกษตรอุดมสมบูรณ์ หากได้เมืองเมนเดลแล้วก็ ก็เหมือนได้ภาคเหนือและภาคใต้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะเสียเมืองนี้ไปไม่ได้ คิดช่วยกันว่าเราจะแก้ไขยังไง กำลังพลเราน้อยมาก มีอยู่แค่หมื่นกว่าๆ พวกมันมีตั้งแปดหมื่น ข้าน่ะท้อจริงๆ
พวกเราก็ไม่ต้องออกไปสู้จังๆสิ คอยรับมือในเมืองวางแผนการศึก ข้านั้นเคยวางแผนการศึกมามากมาย เอาอย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ พวกท่านต้องไว้ใจข้า
ที่พูดมาก็มีเหตุผล ท่านมีแผนงั้นเหรอหืม ไหนเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
เมืองเมืองนี้มีภูเขาหนึ่งนามว่าภูเขาลังกัด มีช่องแคบอยู่มากมาย เพียงแค่เราส่งทหารไปดักซุ่ม คอยยิงธนูไฟใส่พวกมัน <laughs> แค่นี้เราก็สามารถทำให้ทัพพวกมันแตกพ่ายแล้ว เมื่อทัพพวกมันแตก เราก็ส่งแม่ทัพอีกคนคุมทหารสองพันเป็นทหารม้าไปไล่เข็นฆ่าพวกมัน <laughs> ทัพพวกมันก็จะแตกพ่ายไม่เหลือ ที่เหลือก็รักษาบนกำแพงเมือง เมื่อมีสัญญาณให้โกยทหารทั้งหมดเท่าที่มี ไปตีค่ายหลวงพวกมัน เผาให้ราบ พวกท่านต้องทำแผนนี้เท่านั้นถึงจะฆ่าพวกมันได้ เชื่อใจข้า
ท่านนี่ฉลาดจริงๆ ข้าชอบแผนของท่านนะ พวกมันคงนึกไม่ถึงว่าเราจะออกไปสู้ ด้วยความที่ว่ากำลังพลเรามีแค่สองหมื่น พวกมันมีแปดหมื่น พวกมันคงคิดว่าพวกเราจะตั้งรับในกำแพง ถ้าเราออกไปสู้พวกมันคงไม่ได้ตั้งตัวเป็นแน่ พวกมันคงไม่คิดว่าเราจะออกไปสู้ สมกับเป็นท่านจริงๆ โอเคแล้วกัน ถ้าแผนนี้ดีก็ทุกคนแยกไปทำหน้าที่ของตัวเองซะ
ขอรายงาน ทัพไซไนเคลื่อนทัพแล้วครับท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพโลเกต ถ้าพวกมันยกทัพมาล้อมเมืองเราเมื่อไหร่ ให้ท่านนำทหารหนึ่งหมื่นไปตีค่ายใหญ่พวกมัน เท่าที่ข้าได้ยินข่าวมา พวกมันยกทัพมาจนเกือบหมดค่าย ค่ายพวกมันคงว่างเปล่าจนไม่เหลืออะไร จนกลายเป็นค่ายร้างแล้ว ให้ท่านยกทัพไปยึดซะ พอพวกมันรู้ข่าวพวกมันก็จะยกทัพไป ข้าจะให้แม่ทัพอีกคนไปดักซุ่มบนภูเขา ยิงธนูไฟใส่ ปราบพวกมันสิ้นซาก เท่านี้เราก็ยึดค่ายมันมาได้แล้ว
บุกเข้าไป บุก บุกเข้าไป อย่าถอย ง่ายกว่าที่คิดไว้ซะอีก นึกว่าพวกมันจะมีน้ำยามากกว่านี้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ คงไปถึงหนึ่งวันก็คงจะยึดได้แล้วล่ะมั้ง
ท่านแม่ทัพขอรายงาน ตอนนี้พวกมันส่งทหารไปตีค่ายใหญ่ของเราแล้ว ข้าฝ่าวงล้อมออกมาจากค่ายใหญ่ ตอนนี้กำลังถูกบุกตีอย่างหนัก ขอให้ถอนทัพตอนนี้ด่วนเลยครับ
เอออะอะไรนะ พลธนูทุกหน่วยเตรียมพร้อม เราจะสังหารพวกมันณที่แห่งนี้ อีกไม่ช้าพวกมันจะมาที่แล้ว เรียงแถวเตรียมตัว
จ้าจ้า ถึงเวลาที่จะ มีกับดักทุกคนถอยกันแล้วถอยถอยบอกเลยมันถอยแล้ว อย่าถอยดิถอยแล้วถอยถอยถอย แน่จริงจะถอยรออยู่นานแล้วอาซูมลงไปแล้วนี่โอ้ย อ้า
นายท่าน ตอนนี้เรายึดค่ายพวกไซไนท์ได้แล้ว จับตัวแม่ทัพของพวกมันได้แล้วครับ เออ ดีมาก ขึ้นไปตั้งฐานที่มั่นบนกำแพงซะ เราจะรับศึกใหญ่กัน เราต้องอย่าเพิ่งชะล่าใจ พวกมันแม้จะเสียกำลังไปเยอะ ที่ถูกซุ่มโจมตีแต่พวกมันคงกลับมายึดค่ายนี้เป็นแน่ โน้แน่ พวกมันแอบมาตลบหลังเราหรือนี่ ตอนที่เราไม่อยู่ พวกมันส่งทหารมาตีค่ายของเรา หนำซ้ำแม่ทัพใหญ่ยังอยู่ในนั้น ถ้าเรากลับไปหาพระเจ้าเบกก้า โดยที่แพ้ยับขนาดนี้ แถมยังเสียค่าย พวกเราคงหัวขาดกันทุกคนแน่
<laughs>